ปีใหม่แล้ว มารวยก็ยังคงกินปลาเส้นอยู่อย่างนี้ รวยครับ รวยครับ อืม ปีใหม่แล้วนะคะทุกคน ตาขออวยพรเนาะ ตากลับมารวยนะคะ ขออวยพรนะคะ หนู หนู ห่วงตัว ห่วงตัว นะ ขอให้อวยพรให้ทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะ มีความสุขนะคะ ทิ้งความทุกข์ไว้ในปีเก่านะคะ ปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะ นะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันเลยเนาะ อืม คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะคะ มีบ้าน อยากได้บ้าน อยากได้รถก็ขอให้ได้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับนิยายที่ตาแต่งด้วยเนาะ แล้วก็ ขอให้มารวยมีขนมกินเยอะๆนะคะ ไม่ดราม่าเรื่องปลาเส้นนะคะ เพราะว่าปลาเส้นนี่เป็นของหมาแมวเนาะ ตาบอกแล้วนะว่าเขาไม่ได้ปรุงรสนะคะ เป็นปลาเส้นที่เขาทำมาให้สัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะนะคะ อ่ะดู อืม นี่กินปูอัดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาชอบของเขาละ อืม หิวค่ะ ไม่ยอมกินไก่นะ ปกติตาจะให้กินไก่นะคะ ไม่ยอมกิน มากินปลาเส้นแทน ก็ตาให้กินประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้เยอะเนาะ ให้อย่างละสิบเส้นประมาณนี้นะคะ เหมือนเป็นขนมเขามากกว่าค่ะ ไม่ได้ให้เป็นกิจลักษณะอะไรเนาะ เนี่ย เขาก็ซ่าแสบของเขาไปนะคะ เพราะเขารู้ค่ะว่าช่วงเวลานี้ตาจะว่างเนาะ นะ แล้วตาก็จะให้ขนมเขานะคะ อ่า เหมือนวันนี้เขาอยู่ข้างบนห้องนะคะ ตาไม่ได้เอาลงไปเที่ยวเล่นข้างล่างด้วยเนาะ เพราะว่า มันค่อนข้างยุ่งนะคะ วันปีใหม่เนาะ หมดแล้วครับ รูปหล่อ <laughs> อ๋อจริง มารวยมีอะไร มารวยมีอะไร <laughs> เรียนแบบจูเม่งได้ปะ จูเม่งมีอะไร มารวยมีอะไร <laughs> สุดหล่อค่ะ ชอบ ชอบให้เกาให้นะ พอเกาแล้วเขาก็จะหันมาเลียเรานะ เขาเป็นอย่างนั้นนะ อืม อ่ะ เอฟ ซี บอกมึนหัวกับมารวยแล้ว กล้องจับไม่ทันมารวยแล้ว นั่นแหละค่ะ เมื่อคืน อ่า ที่นี่เขาจุดพลุกันนะคะ มารวยก็ตื่นเต้นตกใจมากเลย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากเท่าที่คิดนะคะ เหมือนกับว่า อ่า เขาก็นอนขดธรรมดานะคะ ก็ถ้าใครติดตามตามมานานจะรู้ว่าตาอยู่สุพรรณเนาะ แล้ว พิกัดบ้านของตาเนี่ยมันอยู่ใกล้กับหอคอยนะ หอคอยก็คือหอบรรหารจำใสนะคะ เขาก็มีงานนะคะ จุดพลุทุกปีค่ะ ยกเว้นช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะ เมื่อคืนเขาก็จุดแบบอลังการแต่ตาไม่ได้ถือโทรศัพท์มือถือไปนะคะ เพราะว่าตานั่งสวดมนต์อยู่นะคะ สวดมนต์อยู่จนพลุไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ตาเห็นว่าข้ามวันแล้ว ตาก็เลยหยุดสวดมนต์แล้วก็เดินไปดูนะคะ สวัสดีปีใหม่พ่อแม่ที่ห้องเขานะคะ เพราะว่าหอคอยเนี่ยมัน อยู่ที่หน้าต่างห้องพ่อกับแม่พอดีนะคะ ก็ออกไปดูกันนะ นั่นแหละค่ะ ไม่ค่อยได้ไปสังสรรค์ที่ไหนนะคะ เพราะว่าเราทำงานกันทุกวันเนาะ ไม่มีวันหยุด ถ้าเราหยุดก็คืองานก็จะเพิ่มเป็นสองเท่านะคะ เราก็เลยไม่ค่อยหยุดกัน ไม่ค่อยไปไหนนะ นอกจากเหตุสุดวิสัยจริงๆนะ นี่แหละ ชีวิตประจำวันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ด้วยกันมาข้ามปีนะกี่ปีแล้วเนาะ สำหรับนิยายนะคะ แล้วก็มารวยเนาะ มารวยนี่ เขาเกิดช่วง ปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็ตอนที่ตาไปเจอเขาที่หน้าห้องอะนะคะ หน้าห้องแม่เนาะ เป็นเดือนมิถุนายนนะ แล้วก็ถัดจากนั้นประมาณสามเดือนนะคะ เขาก็มาอยู่ที่ระเบียง ของตานี่แหละ นะคะ ก็ถึงได้จับเขาทำวัคซีนแล้วก็ตัดสินใจเลี้ยงไว้ นะคะ ก็เป็นตามนี้แหละ แมว อืม อืม เนี่ยเห็นไหมล่ะ มองทันงั้นไหมล่ะเธอ อืม ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี นะ อืม เนี่ย มองไม่ทันกันเลย ดู ดูเขาเล่น มันเคี้ยวค่ะ มันเคี้ยว มันเคี้ยว มันเคี้ยวจริงๆ มันเคี้ยว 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 มารวย มารวยมีอะไร มารวยมีอะไร ได้ไหมแทนจูมิง จูมิงมีอะไร มารวยมีอะไร เล่นสิ พี่ตาเล่นกับรวยได้ไหมครับ พี่ตาเล่นกับมารวยได้ไหมครับ มารวยอยากเล่นไม้ตกแมวครับ ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี ทุกคนมาอวยพรวันปีใหม่เนาะ ก็วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อแดงให้เพราะว่าใส่ไปเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เลยซักเนาะ แล้วก็หยิบเสื้อเขียวมาใส่ให้เพราะว่าดูในกล้องอาจจะเหมือนเสื้อเทานะ ความจริงเป็นสีเขียวนะคะ เนาะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ใส่สีเขียวแล้วเจริญรุ่งเรืองดีนะ ตาก็เลยหยิบมาใส่แม้ว่าเสื้อจะตัวเล็กไปนิด นั่น ขนาดไม่ค่อยกินไงนะ ไม่ค่อยกินข้าวนะ ยังมีพุงนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่มีความสุขร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ อืม อืม